น้าที่เพื่อที่จะอนุรักษ์โดยตรงด้วย
ใช่แต่ตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
นะครับ เพราะว่า
เขาบีบให้ออก
ซื่อตรงเกินไปใช่ไหม
<chuckles>
ไอ้เหี้ยเขาอยากตัดไม้แต่ว่าไม่ให้เขาตัดใช่ไหม เป็นเรื่องของพี่หมูแล้วแหละ เออเรามีเรามี
<laughs>
percussion นะ
ค่ะ
น้องการ อยากได้มือเปอร์อ่ะ หลับหรือยังลูก วันนี้งานเด็กๆเนาะ
ลูกชายเหรอ ค่ะ
เขาตีกลองพ่อเล่นกีตาร์ลูกตีกลองนี่น่ารักมากนะ
อา ลูกชาย ๆ เป็นไงคะ
น้องการลูก
มา
ครับ
การใส่หัวแล้ว
มาเพิ่มพลังคุณพ่อหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยว
กิ
<laughs> นั่ง
น้าจะไม่ได้แบบ
นพิซซ่าอิ่มเลย
นั่งรถมาตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งนะครับก็เลยก็เลยครับเมื่อเช้านี้ผมออกจาก
อิ่มไก่ค่ะอิ่มไก่ตอนนี้
ตีกลองชุดได้นะ
กำแพงเพชร เช้ามืดหน่อยนึงนะฮะ
น่ารักมาก
อืม ค่ะ
เดี๋ยวยกเวทีให้กับพี่หมูลายไทยดีกว่านะ
ก็ยกให้พี่ ค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อย
ดังไหมดังไหมกีตาร์
ครับกีตาร์ดังไหมครับ
นะคะ
มามา
ก็สวัสดีมิตรสหายทุกๆท่านนะครับนะ ครับ ดังไหมครับดังไหมฮะ ดังเนาะโอเคอุ้ย มามาหาเรียวก็สามสามสามครั้งนี้แหละเท่าที่จำได้นะบ้านเกือบจะหลงแล้วเมื่อกี้นี่นะครับนะจริงๆแล้วก็บอกกับเรียวว่าไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าจะมีวันนี้มีกิจกรรมนะครับเพราะว่าผมผมมาภารกิจที่ศรีสะเกษนะครับเมื่อเช้านี้ มาให้การกับปปช.สักนิดหนึ่งนะครับ ก็โดยเหตุที่อยู่ไม่ได้ก็เพราะงี้ <laughs> ก็คือก็คืออย่างว่าเราเป็นคนตรงไปตรงมาเนาะเราก็เลยการมีเรื่องร้องเรียนค่อนข้างเยอะ กลายเป็นโจทย์ไปโดยปริยายนะครับนะฮะ ก็เลยต้องลาออกนะครับถ้าไม่ลาออกมันจะพูดได้ไม่เต็มปากนะครับก็เลยต้องลาออกไปนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ธรรมชาติยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งนะครับผมว่า มันไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่า ต้นไม้กับป่าไม้นะครับผมนะฮะ ฟังงานเขียนของผมแล้วกันเนาะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับป่าไม้นี่แหละนะครับนะฮะ ฟ้าอุ้มฝนก่อนหล่นเป็นสาย ให้พงไพรอุ้มน้ำดิน ดังเลือดในอก อุ้มให้ดื่มกินโอบเราไว้ ในอ้อมแขนของการให้ ให้โดยไม่คิดเอาคืน แผ่นดินนี้ให้เราหยัดยืน อย่างราบชีวิตยืนยาว ยายอุ้มแม่แม่อุ้มลูก แม่อุ้มลูก ลูกอุ้ม หลาน อุ้มโอใจ ออก ฟ้าอุ้มฝนฝนอุ้มดิน อุ้มน้ำ อุ้มแผ่นดิน จะเอาชีวิตที่ได้ดื่มกิน โอบ แผ่นดินด้วยรัก จะปลูกต้นไม้ไว้อุ้มฟ้า ให้ฟ้าอุ้มฝนมาอุ้มดิน ป่าไม้สายน้ำที่ไหลริน ชโลมแผ่นดินด้วยรัก ยายอุ้มแม่แม่อุ้มลูก แม่อุ้มลูกลูกอุ้มหลาน อุ้มโอบใจ อ้อมแขนอุ้มความรัก ฟ้าอุ้มฝนฝนอุ้มดิน อุ้มน้ำ อุ้มแผ่นดิน จะเอาชีวิตที่ได้ดื่มกิน อุ้มดอยอุ้มดินด้วยรัก จะปลูกต้นไม้ไว้อุ้มฟ้า ให้ฟ้าอุ้มฝนมาอุ้มดิน ป่าไม้สายน้ำที่ไหลริน ชโลมแผ่นดินด้วยรัก จะเอาชีวิต ที่ได้ดื่มกิน โอบกอดแผ่นดินด้วยรัก อุ้มรักอุ้มแผ่นดินนะฮะ แผ่นดินนี้งดงามเสมอนะครับเราจะอยู่กับต้นไม้นี่แหละสำคัญสิ่งที่เราต้องมีชีวิตนะครับผมเองเป็นคน คนทำงานเกี่ยวกับเขื่อนมาทั้งชีวิตนะครับผมรับราชการในกรมชลประทานมาสามสิบสี่ปีนะฮะ ทำงานโดยที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคน สร้างเขื่อนนะครับก็อยู่สายงานของการ การ การการทำงานและสิ่งแวดล้อมนะครับนะ เผอิญว่า ด้วยด้วยด้วยวัยที่เราแก่ขึ้นด้วยผลงานที่เราทำมาผลงานมันค่อนข้างจะจะเข้าตาผู้ใหญ่เขาก็เลยให้ผมเป็นใหญ่ พอเป็นใหญ่ปุ๊บมันมาเจออะไรซึ่งมัน มันรับไม่ได้มันก็เลยต้องต่อต้านพอต่อต้านปุ๊บมันก็เลยเป็นปัญหากับกรม ผมก็เลยต้องลาออกนี่แหละคือปัญหาของผมณปัจจุบันนี้นะฮะ <laughs> ชีวิตนะครับชีวิตข้าราชการตัวน้อยๆคนหนึ่งนะครับนะฮะก็ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมผมมั่นใจว่า ต้นไม้เนี่ยเพียงต้นหนึ่งเนี่ยสำคัญกว่า กับสรรพสิ่งมากมายเลยนะครับผมผมคิดเช่นนั้นนะครับผมก็บอกกับกรมไว้เช่นนั้นนะครับผมนะฮะ เราคือดอกไม้ในสวนเดียวกันนะครับผม แสงตะวันไม่เลือกดอกไม้ดอกไม้ไม่เลือกแมลง ไม่มีสวนดอกไม้ได้แบ่งแยกผีเสื้อและดอกไม้ แม้เรามาจากคนละทิศต่างมีชีวิตต่างไป แต่ความรักความเข้าใจ จะรวมเราเป็นหนึ่งเดียว ต่างสีต่างสันต่างพันดอกไม้เกิดใต้ตะวันดวงเดียว ฟ้าครามขาวแสดเหลืองแดงเขียวผลิงามในสวนเดียวกัน กะเรียงรามันเชื้อชาติพันธุ์ไหน จะชื่ออะไรไม่สำคัญ ที่ชีวิตใต้ฟ้าเดียวกันดอกไม้ก็คือดอกไม้ แม้เรามาจากคนละทิศจึงมีชีวิตต่างไป แต่ด้วยความรักความเข้าใจ จึงรวมเราเป็นหนึ่งเดียว ต่างสีต่างสันต่างพันดอกไม้เกิดใต้ตะวันดวงเดียว ฟ้าครามขาวแสดเหลืองแดงเขียวดีงามในสวนเดียวกัน กะเรียงรามันเชื้อชาติพันธุ์ไหนจะชื่ออะไรไม่สำคัญ ที่ชีวิตใต้ฟ้าเดียวกันดอกไม้ก็คือดอกไม้ ที่ดอกงามในสวนเดียวกัน ด้วยหัวใจของดอกไม้ เราคือดอกไม้ในสวนเดียวกันนะครับงานเขียนที่งดงามของเพื่อนผมพยัคฆ์ภูวิชัยเขียนผมไว้นะครับ เขาบอกว่าผมเหมาะกับเพลงประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายๆเพลงนะครับพยัคฆ์เขียนให้ผมนะฮะ ก็อีกสักเพลงแล้วกันนะครับเอาเพลงที่ เราเขียนเองบ้างนะครับเราเขียนเองบ้างนะเพลงแรกก็เพลงที่ผมเขียนเองนะครับนะเพลงเมื่อครู่นี้เราคือดอกไม้ในสวนเดียวกันก็ในงานชุดหนึ่งที่พยัคฆ์ทำให้ผมไว้นะครับนะฮะ จานจานน้อยไม่มาเล่นกับผมเหรอ <laughs> จานน้อยไม่มาแล้วครับ จริงๆอาจารย์น้อยนี่อยู่ซีแหล่เนาะผมผมเคยไปแจมด้วยอยู่ เปิดหมวกอยู่แถวแถวแถวอุบลนะครับนะก็เคยไปบ่อย แล้วก็เจอกันที่กำแพงเพชรบ้างนะครับ จริงๆมีเพลงของพี่ชายผมอีกเพลงหนึ่งนะครับแกแกก็เป็นพี่ชายที่น่ารักผมคนหนึ่งนะครับผมนับถือแกมาก็หลายสิบปีแล้วพี่ชายท่านนี้นะครับนะ ท่านท่านบอกว่าหมูอยากเอาเพลงพี่เพลงอะไรไปเล่นไปอัดไปอะไรใหม่เอาไปได้หมดเลยนะครับพี่คนนี้ก็คือพี่อารักษ์อาภากาศนะฮะ ผมเองก็นำเพลงของพี่เขามาทำหลายๆเพลงเหมือนกันนะครับเป็นพี่ชายที่น่ารักของผมท่านหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าว่าผมมาทำงานชลประทานได้ยังไง พวกพี่ๆก็เห็นผมเป็นอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้เพลงผมก็เหมือนอาจารย์พยัคฆ์นะครับว่า ว่าผมเป็นคนแปลกๆจริงไม่แปลกครับผมเป็นคนเป็นตัวตนแบบนี้แหละแต่ไหนแต่ไรนะครับ โดยโดยการเติบเติบโตมาท่ามกลาง สิ่งแวดล้อมนะครับผมเป็นลูกน้ำชีโดยกำเนิดนะครับครับเกิดที่ โกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับนะฮะก็ขยับขยาย ตามสายทานชีวิตนะครับนะฮะ ก็มาตลอดนะครับ ก็เล่นดนตรีมาตั้งแต่อายุสิบห้านะครับตอนนี้อายุห้าสิบห้าก็ ก็ก็ไม่ไม่น้อยนะครับก็ก็คงพอได้อยู่นะครับนะฮะ ขออนุญาตนำเพลงของพี่ชายผมมาเล่นสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับพี่อารักษ์อาปากาศนะครับเป็นเพลงที่ผมเองก็ ชอบที่จะไปไปไปเล่น หลายๆครั้งเหมือนกันแล้วก็นำมาอาเรนจ์ใหม่ในในรูปแบบของผมด้วยนะครับผมนะครับเพลงที่มีชื่อว่าอโหสิกรรมนะครับผมนะฮะ อันสรรพสิ่งมากมี หรือมองไป ผู้เฒ่าถอนใจ โทเอาอะไรชีวิตคน เราเล่นกับมันมันก็เล่น ระวังชีวิตจะสับสน เรามีกันมาแต่ละคน ต่างตรง หยุดไว้ด้วยความตาย โวยความตาย ผู้ถ่ายเทการกำเนิด มากันเถิดพ้องชีวิต กองเกวียนคนยาก กระบี่อยู่ที่ใจ มีไว้ติดลับให้คม คนละคมสองคม ป้องไว้ ป้องภัยจึงปลอดภัย โอ้ยหนีก็ต้องหนี ไปบ้านผีไม่มีคนตาม มุ่งจะไปสวรรค์ ถ้าไม่อย่างนั้นไปยังกองเกวียน ในร่างนี้ขอฝาก คืนสู่ให้กับโลก พ่อแม่พี่น้อง ลูกเมีย เพื่อนมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายอโหสิกรรม โวยความตาย ผู้ถ่ายเทการกำเนิด มากันเถิดพ้องชีวิต กองเกวียนคนยาก กระบี่อยู่ที่ใจ มีไว้ติดลับให้คม คนละคมสองคม สิ ป้องไว้ ป้องภัยจึงปลอดภัย โอ้ยหนีก็ต้องหนีไปบ้านผีไม่มีคนตาม มุ่งจะไปสวรรค์ ถ้าไม่อย่างนั้นไปยังกองเกวียน ในร่างนี้ขอฝาก คืนสู่ให้กับโลก พ่อแม่พี่น้อง ลูกเมีย เพื่อนมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายอโหสิกรรม อโห อโหสิกรรมเถิด อโห อโหสิกรรม นา อโห อโหสิกรรมด้วย อโห อโหสิกรรม อโหสิกรรมนะครับนะครับก็พี่เพื่อนเลี้ยวใครจะมาเล่นต่อเนี่ยเพื่อน เลี้ยว <laughs> มีใครเล่นต่อไหมเนี่ยมา เชิญเชิญนะครับเชิญดีเจนะครับนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้จับกีตาร์นะครับนะก็ก็ขออภัยนะครับนะ อ่าเดี๋ยวพี่เลียวจะเต้นแล้วว่าไงนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ มิตรสหายที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผม
ขอบพระคุณค่ะ
ผมยินดีที่ได้พบปะพูดคุยแล้วก็มีโอกาสก็จะใช้มิตรภาพที่เรามีต่อกันนี้ให้มันงดงามและก็สานต่อเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกของเราต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับครับ
คารวะพี่หมูนะคะ บนเส้นทางของการต่อสู้นะคะ ค่ะ พิธีกรชายหน้าใสไปไหนไม่รู้ <chuckles> ก็